6 โฮมสเตย์ในไทยที่ชอบที่สุดของอาสาพาไปหลง ปีนี้เป็นปีที่โฮมสเตย์มา มากๆนะครับเพราะว่าคนก็เบื่อในการไปนอนโรงแรมปกติเนอะมาโรงแรม chain โรงแรม5ดาวอะไรเงี้ยปีนี้ไปถามคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่มีรุ่นประมาณผมมีแบบรุ่นเด็กๆอะไรเงี้ยเขาชอบโฮมสเตย์เพราะว่าเขาอยากเอาตัวเองเนี่ยไปสัมผัสกับธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากไปได้มุมมองใหม่ๆจากเจ้าของโฮมสเตย์เหล่านั้นนั่นแหละครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนถิ่นของจังหวัดต่างๆ ที่เขาสามารถอธิบายต่างๆได้เนาะว่าเขาใช้ชีวิตยังไงชีวิตประจำวันในการตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยความสุขของเขาคืออะไรใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความสุขแบบนั้นมาประดับอยู่ในชีวิตบ้างนะครับ6ที่ที่จะมาแนะนำกันนะครับที่แรกเลยไม่ต้องไปไกลมากครับเราไปแค่เกาะสีชัง ที่นี่ชื่อว่าอยู่ดีมีความสุขโฮมสเตย์นะครับ ความเจ๋งของที่เนี่ยเอาจริงผมไปเกาะสีชังล่าสุดเนี่ยตอนเด็กๆนะไปปั่นจักรยานเนี่ยแบบมันก็จะมีความสวยของเขาเกาะสีชังเนี่ยเขามีวังของรัชกาลที่ 5 ตั้งอยู่เนาะแล้วก็มีธรรมชาติต่างๆ มีความเงียบสงบของคนบนเกาะนะครับจะค่อนข้างแตกต่างจากเกาะล้านที่มันเป็นเกาะท่องเที่ยวจ๋าๆเนาะแต่ว่าเผอิญไปเจอโฮมสเตย์ที่นี่ครับความประทับใจแรกเลยถ่ายรูปสวยเนอะออกมาเหมือนเกาหลีเกาใจ มีคนบอกว่าโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยเหมือนในเรื่อง โฮมทาวน์ชาชาชาตอนนั้นแบบกำลังมาแล้วมันแบบพระเอกนะอยู่บนเป็นคนถิ่นอยู่บนเกาะอะไรอย่างเงี้ยภาพแรกเลยคือเรานั่งเรือไป แล้วก็ไปจอดตรงหน้าบ้านเขาเลย จริง ๆ มันไปตรงท่าเรือหน้าบ้านของเกาะได้แล้วก็นั่งรถต่อมาใช่ไหมครับเขาจะเป็นรถหน้าตาแบบนี้ครับไม่เหมือนที่อื่นเลย แล้วก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของเกาะสีชังครับไปถึงเราก็เจอรอยยิ้มอันสดใสของเจ้าของครับเจ้าของชื่อว่าพี่โม่ด้วยความที่พี่โม่แกเป็นครีเอทีฟเป็นผู้ช่วยของพี่โน้ตอุดม อยู่ในกรุงเทพใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความ artist อยู่ในตัวเองสูงมากครับจริงๆพี่โม่เนี่ยเขามีลูกที่อายุไล่เลี่ยกับผมแล้วละลูกเขาอายุ 30 หรือเปล่านะหล่อๆเลยแต่ว่าพี่โม่ไม่ยอมให้เรียกว่าแม่ <laughs> เพราะว่าหัวใจของพี่โม่ยังคงเป็นวัยรุ่นตลอดกาลนะครับบ้านเกิดของพี่โม่เนี่ยเขาอยู่ที่เกาะสีชัง เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือแหละที่เขาทำประมงต่างๆ แต่ว่าวันหนึ่งวันที่พี่โม่รู้สึกว่า settle down กับเมืองเขาอยากกลับมาใช้ชีวิตอย่าง เงียบสงบ แล้วก็มีความน่ารักมีความสุขง่ายๆ ในบ้านเกิดของตัวเองนะครับก็เลยกลับมาเปลี่ยนท่าเรือตรงนี้กลายมาเป็นที่พักเล็กๆนะครับสิ่งแรกที่เข้าไปเราจะเห็นการตกแต่งของคนที่เป็น artist จริงๆ พี่โม่เป็นคนสะสมผ้าอะไรพวกนี้เยอะมากแล้วก็ทำงานศิลปะนะครับห้องพักของเขาเนี่ยมีไม่เยอะมาก ซึ่งก็ลักษณะเหมือนไปนอนบ้านญาติที่เป็นญาติเท่ๆสักคนหนึ่งตกแต่งห้องสวยมากนอนสบายมาก เรานอนไปก็ได้ยินเสียงทะเล ซัดเบาๆนะครับสิ่งที่ชอบจริงๆก็คือการนั่งพูดคุยกับพี่โม่แหละเราได้ตกผลึกอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ไกลตัวพี่โม่ค่อนข้างเข้าใจคนทำงานวัยนี้การทำงานของพวกเราทุกวันนี้มันอยู่ในออฟฟิศหรือว่าบางคนทำเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยมันมีความกดดันค่อนข้างสูงการไปใกล้ๆแค่เกาะสีชังมานั่งรถไปแค่ ชั่วโมงเดียวแล้วก็ข้ามเกาะจากเกาะลอยไปก็ได้ความสบายใจจากพี่โม่แล้วเนาะกิจกรรมที่เราทำบนเกาะเนี่ยก็คือเรานั่งรถจากบ้านออกไปได้เลยนะครับชมความสวยงามของเกาะมีต้นไม้เยอะมากครับแล้วก็มีเป็นพระราชวังแล้วก็ตรงสะพานที่ทอดออกไปตรงทะเลตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่คนไปถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะครับสวยจริงๆตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบนเกาะเนี้ยผมไปเจอลิเกที่เล่นโดยที่ไม่มีคนดูพี่โบเล่าให้ฟังว่าบนเกาะนี้เขามีศาลเจ้าที่ชาวจีนมาสร้างเอาไว้ครับเป็นศาลที่เขาไปมูกันมีเจ้าพ่อเฮงเจียมีคนก็มาขอพรแล้วเขามาแก้บนเขาเล่นอยู่มีคนดูแค่คนจัดนี่เป็นเรื่องแปลกของเกาะสีชังอีกอย่างหนึ่งครับใครรู้เรื่องนี้เยอะกว่านี้ก็เล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้ครับก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งไปได้ไปมูด้วยไปขอพรกับศาลเจ้าจีนตรงนี้คนไปมูค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เขาจะไปมูเรื่อง ความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินทองอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครสายนี้ก็ผมว่าครบรสครับกลับมาที่บ้านพี่โม่ก็คืออาหารที่เราได้กินกันก็เป็นอาหารทะเลสดๆเพราะว่าสีชังเนี่ยเขาก็จะมีการไดหมึกมีกุ้งมีปลาสดๆใช่ไหมครับแล้วก็ทำบาร์บีคิวกินกันโอ้โหเป็นคืนที่ผม happy มากเพราะว่าตอนกลางคืนวันที่ไปเนี่ยอากาศมันเย็นยิ่งเฉพาะในช่วงหน้าหนาวนะครับคือลมเย็นๆจะโชยมาแล้วก็เห็นแสงดาวได้ชัดเจนนะครับบางครั้งก็เห็นเป็นเรือไดหมึก <laughs> ก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศมันดีจริงๆลมทะเลมันจะโกกหน้าเราแล้วเราก็จิบเครื่องดื่มไปมันเป็น อีก moment หนึ่งที่ประทับใจมากๆนะครับจากกรุงเทพนั่งรถไปชั่วโมงนึงไปถึงเกาะลอยแล้วก็ที่เกาะลอยเนี่ยเขามีที่จอดรถอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับตรงนั้นมันมีท่าเรืออันนี้คือที่ที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ที่ประทับจิตประทับใจแล้วก็เติมใจพลังไฟกลับมานะครับ ที่ที่2ครับเป็นจังหวัดที่เหมือนจะใกล้แต่ว่าไปไกลนิดหน่อยแล้วก็คุณจะไม่เชื่อเลยว่ามีแบบนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับกับหมู่บ้านคริตี้ โฮมสเตย์ของลุงยีครับลุงยีแกอายุ80กว่าแล้วนะแล้วก็อยู่บนเขาครับหมู่บ้านคริตี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับใครที่ติดมือถือโซเชียลหรือว่าจะเอางานไปทำที่นี่ไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยมันคือการได้พักใจจริงๆคำถามคืออ้าวแล้วไม่มีสัญญาณมือถือแล้วจองที่พักยังไงลุงไปทำยังไงคุณลุงแกจะมีผู้ช่วยอยู่ข้างล่างเขาครับแล้วก็มีคนจองใช่ป่ะผู้ช่วยคนนี้เขาก็จะนั่งรถขึ้นไปบอกลุงว่าวันนี้จะคนมาแล้วก็ลงกลับไปแบบเนี้ยเพราะว่าลุงบอกว่าอยากจะอยู่ข้างบนนี้จริงๆทันทีที่เรานั่งรถขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างไปไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรีพอสมควรเลยหลายชั่วโมงนะประมาณ 3-4 ชั่วโมงประมาณนี้ครับเข้าไปหมู่บ้านคริตี้ซึ่งที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงมันไม่มีคนเลยอ่ะคนมันน้อยมากเลยครับมีแต่คนถิ่นจริงๆแล้วก็เราจะได้เห็นว่ารอบข้างอ่ะมันไม่เหมือนจังหวัดที่อยู่ใกล้ไทยอีกแล้วเขาอยู่ถัดไปเกือบจะถึงพม่าแล้วนะครับข้างบนนี้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยลุงยีบอกว่าอากาศเคยลงไป ต่ำที่สุดคือ-2 องศานะครับส่วนวันที่เราไปเนี่ยมันคืออากาศอยู่ที่ประมาณ6องศาหนาวมากหนาวแบบหนาวเหมือนไม่อยู่ในไทยแล้วนะครับโฮมสเตย์ของลุงยีเนี่ยมีทั้งเป็นลานกลางเต็นท์นะครับแล้วก็มีเป็นบ้านพักซึ่งไม่ได้เลิศหรูอะไรหรอกแต่ว่าอยู่สบายมากๆคนไม่ต้องถามถึงแอร์นะคือแอร์พังนะถ้าเปิดในอากาศหนาวขนาดนี้คือเข้าไปในห้องแอร์มันอุ่นกว่าข้างนอกนะครับสิ่งที่เจ๋งมากๆคือลุงยีเนี่ยเขาทำกาแฟเขาเชื่อว่ากาญจนบุรีเนี่ยปลูกกาแฟได้เหมือนกันในที่ที่อากาศก็เย็นอยู่สูงแล้วก็มีลำน้ำไหลผ่านเนาะข้างๆบ้านลุงยีเนี่ยก็จะมีเป็นลำน้ำแบบนี้ครับได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาปลูกตากคั่วกาแฟนี่คือกิจวัตรของคุณลุงที่ทำเป็นประจำแล้วลุงอายุ80กว่าแล้วอะเรื่องราวของลุงยีนะครับคือเรื่องที่ยังคงติดในใจผมอยู่ทุกวันนี้ก็คือลุงทำธุรกิจอยู่ที่อเมริกาที่ประสบความสำเร็จมากๆและสุดท้ายลุงป่วย ด้วยความที่เขาคิดแต่เรื่องงานคิดแต่เรื่องความสำเร็จต่างๆแล้วพอป่วยคุณลุงก็รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตวัยเกษียณในวัยสุดท้ายเนี่ยในธรรมชาติแบบที่แกรู้สึกว่ามีความสุขได้ง่ายขึ้นการได้คุยกับลุงมันเหมือนเป็นวิชาชีวิตที่จะไม่มีวันลืมอะเพราะว่าในทุกวันนี้เรามีความสุขค่อนข้างยากขึ้นนึกออกไหมครับชีวิตมันสวิงมากๆเลยแต่การขึ้นไปหาลุงอะคือเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆแล้วก็ในวันที่มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือมันได้เติมใจด้วยบทสนทนา อาหารที่ลุงทำให้เนี่ยก็เหมือนอาหารบ้านๆทั่วไปเหมือนญาติผู้ใหญ่ทำให้ทานนะครับแล้วลุงทำอาหารอร่อยมากคุณลุงทำอาหารเสร็จก็นั่งพูดคุยแป๊บนึงแล้วลุงก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลุงไป ดูข่าวนะลูกเหมือนคนสูงอายุทั่วไปเนอะป่ะแกก็จะนั่งอยู่บนที่นั่งตัวโปรดของแกแล้วก็เปิดทีวีดูอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตะโกนคุยกับแกไปเรื่อยเป็นที่ที่ยอดเยี่ยมมากแล้วเราก็หลับไปใช่ไหมตอนตื่นขึ้นมานอนขด จังหวะนอนขดในประเทศไทยเป็นที่ที่แปลกดีเหมือนกันเพราะไทยเราร้อนเนอะออกมาต้องตื่นมาแบบนอนขดอากาศ6องศาลงมาลุงพาไปคั่วกาแฟเนี่ยลุงบอกเนี่ยลุงคั่วนี้ลุงสอนคั่วเนี่ยหนูเนี่ยลุงไม่หวงวิชานะลูกกลับไปทำ ตามได้เลยแล้วก็ดริปกาแฟทำกาแฟคุยกัน ในบรรยากาศหนาวๆกับกาแฟอุ่นๆที่นี่นะครับแนะนำเลยนะครับที่หมู่บ้านคริตี้นะอาจจะไกลนิดนึงแต่ว่าเป็นที่ที่จะเติมหัวใจของคุณที่สุดแน่นอน ที่ที่ 3 ที่อยากจะแนะนำครับเราขึ้นเหนือดีกว่าไปที่จังหวัดเชียงใหม่จริงๆเชียงใหม่เนี่ยคนก็จะคิดอยู่ไม่กี่ที่หรอกตัวเมืองเชียงใหม่ เชียงดาวแม่ริม ม่อนแจ่มแม่แตงแต่ว่าจริงๆเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆแล้วก็หลายๆที่เราจะเข้าถึงธรรมชาติได้อย่างแท้จริงแบบที่ไม่มีการจัดตั้งไม่มีการเติมแต่งอะไรมากมายที่ที่3ครับแนะนำเลยชื่อว่าอากิปุโฮมสเตย์ เวียงแหอยู่เลยเชียงดาวขึ้นไปอีก ซึ่งมันไกลมากเราไปถึงจะตะเข็บชายแดนอยู่แล้วครับ ตรงนี้คือดินแดนของชาวลีซูครับ คนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเขาเคยปลูกฝิ่นมาก่อน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครทำแล้ว แล้วก็มาปลูกอย่างอื่นเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นพวกกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็ปลูกกาแฟทำอะไรหลายอย่าง ทุกที่เนี่ยเราขับรถขึ้นไป บนเขาเรามองลงมาเห็นมันทะเลหมอกตลอดเวลาเนาะเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ครับเขาอยู่บนเขาด้วยอ่ะบ้านของอากิปุเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่ได้ luxury อะไรนะเป็นบ้าน บ้านๆเลยแต่พอเข้าไปมันจะมีความแบบโตโตโร่นิดนึงอ่ะมีความจิบลิมากๆเลยด้วยความที่วัสดุที่เขาเอามาทำแล้วก็เป็นวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ก่อสร้างกันเองในครอบครัวนะครับบ้านนี้เนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีพี่น้อง 3 คน พี่น้องเขาเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะก็จะมีพี่หมัดที่เขาดูแลเรื่องโฮมสเตย์แล้วก็จะมีพี่ชายของเขาที่ทำเป็นร้านกาแฟครับเป็นผู้คร่ำหวอดเรื่องของกาแฟและกาแฟอร่อยมากเขาปลูกกาแฟข้างบน แล้วก็รับซื้อจากชาวบ้านละแวกนั้นคั่วกันแถวนั้นแล้วก็ทำร้านกาแฟครับซึ่งกาแฟเนี่ยเทียบเท่ากับร้าน specialty อร่อยๆในกรุงเทพอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นกาแฟที่ปลูกกันข้างบน แล้วก็มีทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม drip ให้กินข้างบนนะครับนั่งพูดคุยกันไป ในร้านกาแฟเนี่ยก็จะมีความเป็นลีซูอยู่ด้วยลีซูเนี่ยก็จะมีความชาติพันธุ์ที่หลาย ๆ ชาติพันธุ์ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับเขาจะมีเครื่องเงินใช่ไหมเวลาที่มีเทศกาลต่างๆเขาก็จะใส่ชุดเครื่องเงินอันนี้ก็มีแสดงโชว์ไว้นะแล้วก็ข้างบนเนี้ยมีผลผลิตอะไรเขาก็มาโชว์ไว้อยู่ตรงนี้ แต่น่ารักมากๆเราได้เห็นแบบเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว <laughs> แล้วก็มีลูกเด็กเล็กแดง ยังไม่ได้เข้าไปที่พักก็รู้สึกสบายใจแล้วอะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไป sharing space เราจะมาจุดกองไฟกันตรงนี้เพื่อทานอาหารเย็นครับ เห็นวิวเป็นเทือกเขาต่างๆ ใครที่แบบรักสบายจ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองข้ามความสะดวกเนี่ยคุณเจอเสน่ห์แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ชอบในที่เนี่ยก็คือพี่หมัดเนี่ยแหละ พี่หมัดแกดื่มเก่ง แล้วก็พูดเก่ง nice เป็นคนแบบน่ารักคนหนึ่งอ่ะเรียกน้องหมัดละกันคือเขาเด็กกับผมแต่ผมติดเรียกทุกคนว่าพี่เขาก็จะพานั่งรถคันเก่งออกไป แล้วก็ไปโชว์ว่าแถวบ้านแกมีอะไรบ้าง ก็จะมีที่ดินที่ทำกินตรงนี้เขาปลูกเป็นกะหล่ำปีนะแล้วก็มาเด็ดกะหล่ำปีกัน เพื่อไป ทำอาหารเย็นครับ ตรงนี้เราจะมองเห็นว่าละแวกนี้เขามีอีกหลายโฮมสเตย์เลย แล้วก็พี่หมัดเขาไม่ห่วงนะบอกว่ามาตรงนี้ถ้าเกิดอยากได้วิวนี้ไปนอน บ้านพักของชาวบ้านก็ได้ แต่ว่าก็บอกเลยว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ต้องถามหาแอร์ แล้วก็บางที่อาจจะไม่ได้มีผ้านวมอะไรให้คุณนะ อาจจะต้องเอา ถุงนอนไปแต่บ้านพี่หมัดเนี่ยมีผ้าห่มอะไรเรียบร้อยเนาะ แล้วก็พาไปดูตรงนี้ที่เป็นร้านกาแฟที่ไม่ใช่ร้านกาแฟ ก่อสร้างด้วยพี่หมัดกับครอบครัว เขาทำเป็นสถานที่ดริปกาแฟเพื่อมาชมดอยหลวงเชียงดาวอีกฝั่งหนึ่งครับ ปกติถ้าพูดถึงดอยหลวงดอยนางเนี่ยเราก็คิดถึงแค่อำเภอเชียงดาวใช่ไหมคือผมมาไปซื้อที่ดินอยู่ที่เชียงดาวแล้วก็ไปค่อนข้างบ่อยมากเหมือนเป็นบ้านหลังที่2แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเชียงดาว แล้วมันก็อยู่ไกลจากเชียงดาวพอสมควรเนาะเรามองจากยอดเขาเนี่ยแล้วก็พี่ชายของพี่หมัดก็มาดริปกาแฟแล้วกาแฟอร่อยมาก เรานั่งชมวิวอยู่ตรงนี้ มันเหมือนได้ปลดปล่อยความเครียดทั้งหมดที่มันสะสมมาเป็นแรมปีครับให้หายไปแล้วก็ทุกครั้งเวลาผมไป เห็นดอยหลวงเชียงดาวปกติผมไม่ค่อยได้มูอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเห็นดอยหลวงผมก็มักจะแบบ สวัสดีดอยหลวงและขอ พรจากพ่อหลวงคำแดงทุกครั้งเลยเพราะเขาก็จะมีตำนานพ่อหลวงคำแดงของชาวเหนือเนาะรู้สึกสบายใจบอกไม่ถูกทุกครั้งแล้วบอกว่าขอให้หนูได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ขอให้คนดูได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบโมเมนต์ที่อยู่ล้อมกองไฟที่จุดขึ้นมาแล้วก็ทำอาหารเย็นซึ่งพี่หมัดแกก็ทำอาหารง่ายๆแหละเราจะได้กินอาหารของชาวลีซูบางวัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นหมูรมควันครับคล้ายๆกับหมูน้ำค้างที่จีนซึ่งมันอร่อยมากมันจะมีความแบบ smoky แล้วเวลาแบบเอา ไปทอดหรือว่าเอาไปผัดกับอะไรโหมันจะหอมฉุยแล้วมัน อร่อยมากอร่อยมากแล้วมีไข่เจียวมีน้ำพริกลีซูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่หมัดทำบ้างแม่ทำบ้างสักพักนึงแม่ต้มเหล้ามาให้ <laughs> เราไม่ต้องขับรถไปไหนแล้วเราอยู่ที่บ้านเนี่ยหรอปะเพราะฉะนั้นบทสนทนามันช่างแตกต่างกับการคุยกับคนเมืองเหลือเกินอ่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับอันนี้แนะนำเลยนะอากิปุ ที่ถัดมาเรายังอยู่ในเชียงใหม่อันเนี้ยก็เป็นที่ที่ฮอตฮิตเหมือนกันแล้วก็ผมชอบมากนั่นก็คืออำเภอพร้าวนะครับอำเภอพร้าวที่มีต้นฉ่ำฉาต้นยักษ์ลอยอยู่กลางน้ำในเขื่อนแม่งัดนั่นเองครับซึ่งโฮมสเตย์ที่เราไปนอนพักเนี่ยเป็นบ้านของลุงอ้วนชื่อว่าคนกับดินโฮมสเตย์ ลุงอ้วนเนี่ยแกน่ารักมากเมื่อก่อนเป็นศิลปินทำพวกเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมครับเพราะว่าในละแวกนี้เขาก็จะดังเรื่องเครื่องปั้นดินเผานะถ้าเกิดพาเด็กไปหรือไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยพาพ่อแม่ไปไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนลุงปั้นดินได้แกก็จะสอนปั้นดินเหนียวขึ้นมาที่นี่สบายขึ้นมาหน่อยครับไม่ได้ลำบากคุณลุงคุณป้าแล้วก็คุณยายในบ้านเนี่ยก็จะทำอาหารเหนือให้เรากิน อร่อยมากน้ำเงี้ยวของคุณป้าอร่อยมากๆนะครับรอบที่ผมไปเนี่ยผมไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเนาะไปกับพี่รีซอร์แล้วไปกับน้องเอมิลี่สิ่งที่เห็นก็คืออำเภอพร้าวมันเหมือนเราย้อนเวลากลับไปสมัยที่ผมเที่ยวคนเดียวครั้งแรกอะ20 กว่าปีที่แล้วนั่งรถไฟไปแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆคนน้อยๆได้เห็นทุ่งนาซึ่งที่นี่มันเติมใจมากมันสวยมากแล้วมันเป็นเมืองในหุบเขาอย่างแท้จริงอะมันจะไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างที่อื่นที่เราเคยไปมาแล้วก็ขับไปที่เขื่อนแม่งัดครับมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะก็คือนั่งเรือออกไปครับแล้วก็ไปตรงจุดที่หลายคนอยากจะมากันก็คือต้นฉำฉาต้นนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าต้นฉำฉาเขาไม่ได้อยู่กลางน้ำแบบนี้ตลอดเวลาเนาะมันจะมีฤดูที่น้ำแห้งด้วยนะครับก็การที่จะมาแล้วมันมีน้ำเต็มแบบนี้จะต้องมาช่วงปลายปีจนถึงต้นปีเท่านั้นเพราะว่าถ้ามาตอนอื่นก็จะเป็นต้นฉำฉาที่อยู่บนดินนี่แหละคนชอบถามว่าอ้าวแล้วมันลอยน้ำจมน้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่ตายเหรอต้นไม้มันจะมีเวลาได้หายใจมีเวลาได้รับน้ำแล้วก็มีเวลาที่ได้ผ่อนคลายในตัวของเขาเองเนาะคนเหนือเขาจะเรียกว่าฉำฉาใช่ไหมครับแต่ว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อในต้นก้ามปูคือถ้าไปเช้ากว่านี้ประมาณ 6-7 โมงเนี่ยมันจะแบบ เป็นหมอกลอยแล้วก็นั่งอยู่บนเรือถ่ายรูปกับต้นฉำฉามันเป็น moment ที่พิเศษมากๆครับแต่ว่าความพิเศษมันไม่ได้มีแค่ต้นฉำฉาดิคือละแวกข้างเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นภูเขาหินปูนทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นนะครับมันเลยได้เห็นธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลาย โอ้โหการล่องเรือไปมันเหมือนแบบเข้าไปในลุ่มน้ำศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ถามคนเรือว่าพี่ครับข้างบนคือเขาอะไรเหรอเขาลูกนี้เรียกว่าเขาโมอาย ซึ่งเราสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับการเดินขึ้นไปก็ระยะทางประมาณ 2.6 กิโลมั้งแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องใส่รองเท้าดีๆหน่อยเพราะว่ามันลื่นพอประมาณเลยนะครับแล้วก็ข้างบนด้วยความเป็นหินปูนเนี่ยโอ้โหมันจะคมมากๆมันจะมีการปีนป่ายเนี่ยถ้าเกิดเต็ม10เนี่ยการปีนเขาโมอายให้อยู่เลเวลประมาณ 7-8 อะไรอย่างเงี้ยด้วยความเราต้องใส่ถุงมือแล้วก็ค่อยๆปีนป่ายขึ้นไปนะครับแต่พอขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหวิวจากข้างบนนี่คือ เรามองเห็นเขื่อนทั้งเขื่อนเราเห็นทั้งอำเภอสวยมากคุ้มกับการปีนขึ้นไปมากๆนะครับแล้วที่เขาเรียกว่าเขาโมอายเพราะว่ามันมีหินก้อนหนึ่งที่ มันเหมือนโมอายเหมือนไหม ถ้าคุณคิดว่าไม่เหมือน เช่นเดียวกันและเพื่อนกันไม่เหมือนเลย <laughs> แต่ว่าความเป็นยอดเขาของวิวเขื่อนแม่งัดเนี่ยมันคือที่สุดของที่สุดนะครับนี่คือที่หนึ่งที่แนะนำในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ที่5นะครับเราขึ้นเหนือแล้วที่ที่5เราขอพาลงใต้ครับกับจังหวัดพังงาบนเกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่5ของประเทศไทยครับเกาะนี้อุดมสมบูรณ์มากๆมีนกเงือกบินว่อนเลยแต่เกาะนี้เขาไม่มีไฟฟ้ากับเกาะที่ชื่อว่าเกาะพระทองครับ เกาะพระทองคนไม่ค่อยไปกันเพราะว่าเป็นเกาะที่เขาค่อนข้าง eco-friendly เนาะการนั่งเรือไปเนี่ยมันจะไม่ได้มีเป็นท่าเรือแบบที่คุณไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะช้างเกาะเสม็ดอะไรอย่างนั้นเขาจะเอาเรือไปเทียบกับชายหาดเลยแล้วก็ชายหาดตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ายาวหลายกิโลนะครับไม่มีคนสักคนไม่มีบ้านสักบ้านมีแต่ต้นสนมีแต่ต้นไม้แล้วก็มีผืนทะเลตอนนั้นจัดงาน Snowy เนาะก็พาคนไปโอ้โห50-60 คนน่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยคุณว่านเที่ยวมาก็ต้องหลายที่ไม่เคยเจอที่แบบนี้เลยอ่ะคือมันสมบูรณ์มากครับมันไม่คิดว่าในไทยจะมีแบบนี้เนาะนั่งอยู่บนหลังกระบะแล้วก็เลียบชายหาดไปจนถึงหน้าโรงแรมทุกคนตกใจมากเพราะว่าเห็นนกเงือกอยู่บนกิ่งไม้ นกเงือกเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในที่ที่มันสมบูรณ์มากๆจริงๆนะครับแล้วก็ที่พักที่นี่ดีมากๆเขาจะมีโรงแรมอยู่ไม่กี่ที่ครับมี Morgan Eco Village เนาะแล้วก็มี Horizon ที่อยู่ติดกันเนี่ยเขาจะอยู่ตรงริมหาดจะเป็นบ้านไม้แบบนี้ไม่มีแอร์นะครับแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยเขามีพัดลมใช้แหละเพราะว่าเขาจะมีเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เก็บพลังงานเอาไว้เปิดได้แค่พัดลมแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆได้ที่เนี่ยฝรั่งมาเขาบางคนมาอยู่เป็นเดือนนะครับมาเสพธรรมชาตินั่งอ่านหนังสือต่างๆสัญญาณโทรศัพท์มีแต่ว่าบางจุดก็จะเบาหน่อยสิ่งที่เราได้ทำก็คือการลงไปดำน้ำที่นี่ทะเลค่อนข้างใสเลยด้วยความที่มันไม่ได้มีเรือประมงอะไรมาไม่ได้มีเรือท่องเที่ยวมีคนกระโดดน้ำตุ้มตามแล้วก็กลับไปที่นี่มีแค่เรือคายักของเราเป็นส่วนมากแล้วก็จากท้องทะเลเนี่ยเราพายเรือเข้าไปในคลองสีคราม อันนี้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเลยที่แบบโอ้โหมองจากมุมสูงมาคือแบบน้ำเป็นสีครามจริงๆครับเป็นน้ำที่เขามีเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนาะแต่ว่าเวลาที่พายเรือเข้าไปเนี่ยเราต้องดูช่วงเวลาด้วยให้น้ำขึ้นสวยมากสวยจริงๆครับสวยแล้วมันแบบเติมใจมากเราได้ทิ้งมือถือ จนลืมว่าเราเอามือถือมาเรามีกิจกรรมให้ทำใช่ไหมแล้วก็กลับไปมีอาหารอร่อยๆให้กินเนาะเขาดูแลให้เสร็จสรรพเพราะฉะนั้นสะดวกหน่อยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือตอนพระอาทิตย์ตกหรือว่าตอนเช้านะครับเกาะพระทองเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งประเทศไทยเนาะไม่อยากให้เรียกอย่างนี้มันชอบเปรียบเทียบอ่ะคนไทยชอบเปรียบเทียบให้เห็นภาพไงแต่ว่าการนั่งรถเข้าไปเนี่ยเขาจะนั่งเป็นรถ 4 wheel นะครับแล้วก็ตรงกลางของเกาะเนี่ยก็เป็นเกาะทรายและเป็นทรายสีขาวครับแล้วก็จะมีต้นไม้แปลกๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยในช่วงที่น้ำลดเนี่ยนะครับทั้งหมดจะกลายเป็นเหมือนทะเลทรายแล้วก็ถ้ามันมีตัวไฮยีน่าหรือมีเสือดาววิ่งผ่านก็คงไม่แปลกนะว่าเป็นอีกที่ที่เท่มากๆเพราะฉะนั้นการมาที่เนี่ยมันได้ทั้งการเติมใจเนาะแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆได้พักใจแล้วก็ได้ความแกรมด้วยไม่ได้แบบจัดตั้งไม่ได้เติมแต่งมากมายเพราะว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับการไปเติมใจที่นี่ก็เป็นที่แนะนำนะครับ และที่สุดท้ายนะครับยังคงอยู่ในภาคใต้ที่นี่ไปมาเมื่อ2ปีที่แล้วและยังคงเป็นอันดับหนึ่งในใจผมอยู่ตลอดกาลที่นี่คืออำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับกับโฮมสเตย์ที่มีชื่อว่าแดนโดมโฮมสเตย์ ไฮไลท์เลยก็คือเราจะไปนอนบ้านของชาวประมงครับที่เป็นชาวประมงจริงๆนะและไฮไลท์นะไฮไลท์ก็คือที่นี่มีทะเลเรืองแสงครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันแบบสวรรค์อะ ตรงนี้ชัดมากลุง ครั้งแรกในชีวิต โอ้โห มันแบบ มันบ้าไปแล้ว
ซึ่งผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะขนาดนี้นะเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไปถ่าย ด้วยมือถืออาจจะถ่ายเห็นยากนิดนึงแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามือถือสมัยนี้มันจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะอันนี้ที่เราเห็นว่ามันชัดขนาดนี้เราใช้กล้อง cinema นะเป็นกล้องถ่ายรายการมันเป็นใช้ค่ารูรับแสงที่มันใหญ่กว่าปกติมันก็เลยถ่ายเห็นตอนกลางคืนเรานึกว่าเราอยู่ในอวตารภาค2ที่เป็นแบบทะเลเนี่ยออกไปแล้วก็มันจะมีแพลงก์ตอนเรืองแสงครับการที่เราล่องเรือไปด้วยความที่มันมืดสนิทเนี่ยแพลงก์ตอนเนี่ยเวลาเขาโดนอากาศนะเวลากวักมือไปทีหนึ่งอะโอ้โหมันขึ้นมาเป็นแบบ เรืองแสงเยอะมากๆแล้วความเท่ก็คือในความมืดนะครับในท้องทะเลเขาจะมีปลาที่กระโดดขึ้นมาเราเห็นมันปลากระโดดวุบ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 แล้วมันขึ้นมาเป็นเรืองแสงตุ้มตามตุ้มตามคือมันว้าวมากอะว้าวมากสวยมากครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยความน่ารักก็คือลุงจักรเจ้าของบ้านนะครับลุงคุยเก่งมากแกจะปล่อยมุกตลอดเวลา <laughs> เป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็แกเป็นอย่างนี้ทั้งบ้านเลยเนาะการออกเรือไปเนี่ยก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของคนแถวนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการบาหมึกที่เราเห็นที่อื่นไม่ได้เพราะว่าคนที่คิดค้นการบาหมึกที่มันเหมือนการยกยอขึ้นมาแบบนี้ครับญาติผู้ใหญ่ของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเขาจะเอาไฟมาล่อครับแล้วก็จะมีปลาหมึกเนี่ยมาอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ยกขึ้นมาทีหนึ่งก็จะได้ปลาหมึกเยอะมากๆมีปลาต่างๆซึ่งก็เอามาประกอบอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการไปที่เนี่ยอาหารทะเลคือแบบสดมากปลาหมึกอร่อยมากนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณลุงอีกอย่างหนึ่งก็คือการล่องเรือออกไปเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยนะครับอำเภอสวีเขาอยู่แถบหมู่เกาะชุมพรนะครับแถมไม่ฟังครับในชุมพรจริงๆมีอีกโฮมสเตย์อีกหลายที่ที่ผมไปมานะไม่ว่าจะเป็นเกาะพิทักษ์ครับบางช่วงเวลาเนี่ยเขาสามารถเดินจากฝั่ง ไปได้เลยเพราะน้ำมันจะลดจนแบบเดินได้เนาะแต่ว่าในช่วงเวลาปกติเนี่ยก็ต้องนั่งเรือไปนะครับที่นี่ก็จะได้เห็นความเรียวอ่ะเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวมาไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ได้มีโรงแรมอะไรมีแต่บ้านชาวบ้านเท่านั้นที่นี่กระโดดน้ำตุ้มตามจากหน้าบ้านได้นะครับแล้วก็มีในหมู่เกาะชุมพรครับที่บางเกาะเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็มีบ้านพักของอุทยานนะครับสามารถไปนอนได้หรือว่าบอกพี่เจ้าหน้าที่อุทยานขอกางเต็นท์ได้เหมือนกันมันแทบจะเหมือนเราเหมาเกาะเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเขาจะมาเช้าเย็นกลับใช่ไหมครับน้อยมากที่จะนอนพักบนเกาะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเราได้นอนเกาะส่วนตัวเลยสวยงามมากๆนะครับชุมพรเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ไปนะครับ จริงๆเราไปโฮมสเตย์มาอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าพูดให้ฟังเนี่ยมันจะยาวเกินนะก็สามารถไปย้อนดูได้ในอาสาพาไปหลงแล้วก็ในกมนเนี่ยโอ้โหเจ้าแม่โฮมสเตย์เลยไปมาเยอะมากนะครับการไปพักโฮมสเตย์ได้อะไรนะครับได้ความเกินคาดเพราะว่าการไปแบบนี้เรามักจะไม่ได้คาดหวังอะไรสิ่งที่เราได้กลับมามันคือการเติมใจแบบที่สมบูรณ์ที่สุดเนอะมาได้ไปมีบทสนทนาแบบอื่นแบบที่เราไม่ได้พูดคุยในชีวิตประจำวันในชีวิตการทำงานแล้วก็ได้เจอกับรอยยิ้มที่จริงใจของเจ้าของของคนถิ่นต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้ครับหาสักโฮมสเตย์หนึ่งไปเที่ยวเติมใจนะครับส่วนใครมีโฮมสเตย์ในใจกี่อันดับอะไรก็แล้วแต่พิมพ์มาในคอมเมนต์นะเล่าให้ฟังกันแล้วก็เผื่อใครจะไปเที่ยวตามกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์คุยกันเป็นกำลังใจให้อาสาพาไปหลงนะจ๊ะกด subscribe กดติดตามเอาไว้เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะจ๊ะและนี่คือ6โฮมสเตย์ที่ไปมาแล้วชอบที่สุดของอาสาพาไปหลงประจำปี 2025 แล้วก็เลยไป 2024 ด้วยเพราะว่าไปมาเยอะเกินกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยจ้ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ